สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jason Young Channel อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เล่นคิซี่เข้าป่าในโหมดจับคู่นะ โดยใช้ skin Majo Hime นะ ซึ่ง เป็น skin ที่ทาง Garena ROV เขา เปิดให้เล่นฟรีประมาณ 3 วันนะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 นะ อันนี้ผมก็เพิ่งจะมาลงคลิปนะ ดียังไม่ค่อยว่างเลยติดงานหลักอยู่นะ โอเค ซึ่ง skin ระดับเนี้ย ถือว่าเป็น skin ที่แพงมากๆเลยนะ เป็น skin ระดับ mythical เลยนะ คูปองก็จะอยู่ราวๆประมาณ ถ้าแบบ สุ่มแบบเหมาๆเลยนะ น่าจะมี 5,000 ถึง 6,000 เลยนะ skin เนี้ยระดับ mythical เนี่ย มี 5,000 ถึง 6,000 ได้เลยนะ เป็น skin ระดับที่สูงมาก น่าจะเป็น skin สุ่มที่แพงที่สุดแล้ว ในบรรดา skin สุ่มนะ เป็นระดับที่แพงที่สุดแล้ว ระดับ mythical เนี่ย พอๆกับ Dimension นั่นแหละ โอเค เกมนี้ก็ ผมก็เอามาเข้าป่าแบบขำๆนะ ในโหมดจับคู่ โหมดจับคู่นะ ใน rank อย่าไปลองนะผม ถามว่าเล่นได้ไหม มันก็ได้ ก็ต้องกดกับเพื่อนนะ <coughs> ถ้าเสียงผมแปลกๆไปขออภัยนะ พอดี ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะนิดหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็อากาศร้อนๆก็ ดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับผม ขนาดผมยังไม่ไหวเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวดูในเกมกันต่อ เกมนี้ก็ฟาร์มปกติเลย ฟาร์ม3ซอง จะแท็กกลางก็ได้หรือไม่แท็กก็ได้ ข้อดีของการแท็กกลางก็คือ เราก็ได้เงิน boost เงินขึ้นมาด้วยเนาะ แต่ข้อเสียคือฝั่งเขาจะรู้ข้อมูลนะ ว่าเราไปจบเลนไหนอะไรเงี้ย เขาจะเห็นไงว่าเราออกมาจากป่าเลนไหน ตอนนี้ก็ขึ้นไปแกงเลยครับ เฟนิกซ์ไม่ยอมกลับบ้านนะ นาคอสก็โดนไปตัว เทลก็เป็นอีกหนึ่ง skin นะที่ ไม่เล่นฟรีได้เหมือนกัน มีนาคอส มี คิสซี่ เทล มีไอริ ไอริก็เป็น skin ปลาเนาะ ระดับ mythical หมดเลยนะ เขาว่ากันว่าก็วันที่ผมลงเนี่ย ก็มี skin ระดับ miracle นะ ระดับ miracle ให้เล่นฟรีเหมือนกัน แต่ผมจำไม่ได้นะว่ามี skin อะไรบ้างนะ ลองไปหาดูในกิจกรรมของ RoV ได้นะผม ซึ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
คือแบบเขาต้องการที่จะแบบว่า ต้องการจะให้คนได้เล่น skin จริงๆอะ่ะ แบบสำหรับคนที่เขาแบบ ไม่ได้เติมนะ สายฟรีแบบถูกใจเลยนะ ได้ลองเล่นฟรีว่า skin เป็นยังไงนะ แต่ว่า มันก็จะไม่มีข้อได้ข้อเสียก็คือ ก็จะไม่มี skin ปุ่มกับ ป้ายประกาศเนาะค่านะ แต่สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสอะไรก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะ โอเค เกมนี้ kill ไป2ตัวละ เงินนำเลย นำกว่านาคอสที่เป็น meta ไปอีก โดนดักพุ่มอย่างนี้ก็เรียบร้อยนาคอสโดนอีกตัวนะ กิซี่ป่าเนี่ย มันจะเล่นได้ก็แบบว่าถ้าลง rank นะ ก็ต้องมีเพื่อนที่รู้ใจ และเกมก็ต้องนำนะ ถ้าเกมตามนี่คือเล่นยากมาก ถ้ายืนเลนมันก็จะได้เรื่อง flicker ได้ มี flicker เอาไว้หนี แต่ถ้า เล่นป่าถ้าอยากเล่นแรงๆก็ สายป่าก็แรงจริงอะแรงชุดเดียวเลยอะ เห็นไหม นาคอสไม่ได้เล่นนะเกมนี้
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขนาดยืนเลน skill หนึ่งยังแรง <coughs> เฮ้ย แรงมากๆนะ ถ้าป่าแบบแรงจัดเลย
ได้เลย
วันนี้ buff ฟ้าเราได้หรือเปล่า
広がっているけれど
เดี๋ยวนาคอสมันก็มาอีกนะ ไม่รู้มันจะมาป่ะนะ
いつもサプライズでいっぱいよ。
นี่ยีน่าโดนปะเอ้ยยีน่าเอาได้ไหม นาคอสมาอีกแล้ว อันนี้ผมไม่เห็นพุ่มมัน skill เลยไม่โดนนะ นาคอส โอ้โห เกือบตาย เรียบร้อย อันนี้ใครโดนแทน ล็อกซี่โดนแทนนะ กิซี่ป่าแรงมากทุกคน ถ้าคนแบบว่าเผื่อฮีโร่ meta อย่างเงี้ยก็ไปเล่นได้นะ แต่ผมไม่ได้รับประกันดาวเนี่ย ถ้าอยากจะหาเล่นตาม ถ้าดูแบบ บันเทิงดูได้นะ แต่ผมไม่แนะนำให้เล่นตามดีกว่า
一人でも私を覚えていてくれれば
โอเคฟาร์มไปต่อ
魔法をかけ続けることができるわ。
อันนี้เราก็ใกล้จะได้ Boomstick แล้ว
イースターエッグにご注目。
6นาทีได้ Boomstick นี่คือไวมากเลยไวจัดๆเลย
作戦大放送。
สำหรับป่านะเพราะว่า
心配しないで。
อย่างน้อยอะไอเทมป่า
思い出は
สามขั้นนี่ก็ถือว่าแพงละแพงมากๆเลยนะ ก็จะได้กันประมาณ4นาทีเกือบ5นาที อันนี้ ไหนจะรองเท้าอีกแต่อันนี้ได้ทั้งไอเทมฟาร์มขั้น3เท้ากัน CC Boomstick อีก เพียงแค่6นาทีไวมาก ก็ดูการเงินเลยดิ นำโดดไปขนาดนั้นแล้วก็ คิวไป5ตัวแล้วนะ เรื่องการฟาร์มมันก็ไม่แย่นะสำหรับคีซี่ไม่ได้ฟาร์มช้าเลยนะฟาร์มไวอยู่ ตอนนี้ได้ใครไหม ได้นาคอสมาเยอะ รู้สึกว่าเกมนี้จะคิวนาคอสเยอะเป็นพิเศษนะ ก็คือถามว่าไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ด้วยความนาคอสมันบางอะ ถึงจะมีข้อดีก็มีข้อเสียนะคิซี่ skill แรงก็จริง แต่มีปัญหาเรื่องการตีป้อมนะตีป้อมช้าตีป้อมเบาตีธรรมดาไม่แรงอะ skill แรงก็ส่วนใหญ่เห็นไหม มาดงมาดักอะไรเงี้ยตายชุดเดียวหมด นี่ล็อกซี่นะล็อกซี่เพิ่งมานะเลือดหายเพิ่งหลอดแล้ว บอกเลยว่าทอยเกมนี้ก็เอาไม่อยู่นะการเงินมันฉีกเกินอะ อย่างช็อตเมื่อกี้ถ้าเรามี flicker ใช่ไหมแล้วก็ flick ยัดได้แต่เราไม่มี flicker ไงข้อเสียการเล่นป่าเป็นอย่างเงี้ยแหละ ถ้าโดนล้วงโดนอะไรหนักๆก็เรียบร้อยตายอย่างเดียวนะ อันนี้ โหมดธรรมดานะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็เลือกฮีโร่ที่เขาแบบ อยากจะฝึกยาอะไรมาเหมือนกันเราก็เล่นไม่ชอบเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาเป็นการรีวิว
ถูกส่งออกไปแล้ว
skin ซะมากกว่านะ ก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะ สำหรับมาโจฮิเมะ
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
ให้เล่นฟรีนะสำหรับคน รีบไปเล่นกันนะ แต่ก็ที่ลงนี่ก็น่าจะหมดวันแล้วแหละ ก็ ถ้าลงวันนี้ก็มี Miracle ไงไปเล่น Miracle กันได้ อุ้ย ผมเกือบโดนหมีตบตายละ อุ้ย แม่ <laughs> นาคอสไม่กล้าตามเลยโดน skill หนึ่งทีเดียวเกือบหมดหลอด นาคอสเงินห่างกับเราประมาณโอ้โห
ฝากดูแลป้อมด้วย
3,300 เงินตาม 3,000 เยอะมากนะสำหรับปลาเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฝั่งตรงข้ามถ้าตัวบางๆก็เนี่ยเฟนิกซ์นาคอสใครอีกอะ พิชาอย่างเงี้ย โดนดักพุ่มนะเรียบร้อย หายทุกตัว แล้วก็สำหรับ ulti คิสซี่นะ หลายคนยังไม่รู้นะ ว่าถ้าการใช้ ulti สำหรับคนคนเดียวอ่ะ มันจะเป็นการ เป็นดาวตกลงมาแค่3ครั้งนะ skill มันจะลงใส่หัวแค่3ครั้งสำหรับคนเดียวนะ แต่ถ้าเป็นใช้ใน teamfight อ่ะ มันจะกระจาย damage กันมันจะโดน skill มันจะปล่อยลงมาเยอะมาก สำหรับ ulti นะ แต่ถามว่ามันดัก เอาคนเดียวก็ได้ไหมก็ได้นะเพราะมัน3เม็ดก็ตายแล้ว ดักข้างคนเดียวตายแล้วแต่ถ้า teamfight อ่ะ มันจะโอเคกว่าครับ ulti คิสซี่นะ มันจะลงได้หลายตัวไงตึ้ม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 มันจะสุ่มนะ ลงหลายเม็ดอะ โอเค อ้าว ล็อกซี่ไปละไม่ทันทำอะไรเลย นาคอสโดนยกเรียบร้อยโคตรแรง นาคอสไม่ได้เล่นเลยนะเกมนี้ ถ้าคนแบบว่าเบื่อแรงไงเล่นแรงแพ้บ่อยก็มาเล่นจับคู่นะเล่นลองเล่นคิสซี่ป่าได้นะ แรงดิ แบบลงแรงกดแรงพักหัวร้อนอย่างเงี้ยแพ้บ่อยอย่างเงี้ย กดจับคู่เล่นชิวๆได้นะ แก้หัวร้อนได้ดีเลย เพราะด้วยความที่จับคู่อ่ะ มันจะเป็นแบบว่าหมดจับคู่ใช่ปะ เราเล่น ฮีโร่ฝึกเหมือนกันฝั่งเขาก็เล่นฝึกเหมือนกัน ถ้าเราไปเล่นตัวช่ำฝั่งเขาเล่นตัวช่ำนะ พอไปเล่นตัวโลตันทั้งสองฝั่งเนี้ยมันจะ จบยากเลยทีเนี้ย ยิ่งกว่าแรงอีก ดึงกันไปดึงกันมานั่นน่ะ บางทีเกม30นาทีก็มีนะ โอเคตอนนี้ผมก็คิวไป11ตัวละ ไอเทมก็ออกเป็น Staff of Null ออกเหมือนปกติเลย Boomstick มงกุฎ Staff of Null กันตายก็กดแข่งได้แต่ถ้าเกมได้เปรียบมากก็ไปออกสมุดเลย damage เวทบวก400นะ แถมได้พลังชีวิตด้วย แล้วผมจะบอกว่า skin นี้เป็น skin ที่พูดมากที่หาย พูดเยอะจริงๆนะ ภาคภาษาญี่ปุ่นเลยนะ
思い出は
แบบอนิเมะโดยแท้เลยอ่ะ โอ้โหดักไม่โดน skill หนึ่งมันน่ารักดีครับมันเหมือนปล่อยแมวไปนะ ใครชอบแมวก็ ไปหาจัดกันได้นะ แต่มันต้องรอ skin มาก่อน อันนี้โดนนาคอสเอาคืนมา
新しき魔女がやってきて、新たな冒険の幕が開けたわ。
แล้วเกมนี้ก็ยื้อมากเลยนะ เหมือนจะจบก็ไม่จบสักทีนะ เราก็ไม่รู้ว่าทีมมันทำอะไรอยู่ เหมือนอยากเล่นนานๆมั้งเกือบแพ้
お化け
เขาได้ dark อะ
宇宙パトロール。
อ๋อ จะเป็นไรวะเนี่ย
空の対決。
ช่วงนี้รู้สึกผมเล่น ROV แม่ง เน็ต ping แดงตลอดเลยนะ บ่อยมาก ถ้าเล่นนอกบ้านนะ เล่นในบ้านไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใช้ไฟฟ้า เล่นนอกบ้านนะแบบโอ้โห แทบจะไม่เสถียรเลยเน็ต ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ เน็ตแดงเกิน บางทีแบบจังหวะจะ fight กันอย่างเงี้ย อยู่ๆก็เดินหลุดไปเฉยเลย แดงเรียบร้อย พอเน็ตหายกลับมาอีกทีตายแล้ว อื้อหือ จริงๆเมื่อกี้ผมน่าจะกด2ก่อนนะ ถ้า2ยกเขาน่าจะตายเลยอะ ทีนี้ก็คิงไม่ทัน ดันไปกด1ก่อน ตอนแรกก็กะว่าจะโซนแหละไม่ได้กะฆ่านะ เพราะรู้ว่าเขามีล็อกซี่มาซ้อนอยู่ ปึ๊บปึ๊บหาย ปึ๊บปึ๊บหายครับ แทบจะไม่โดน damage อะไรเลย เนี่ยดูอีชาโดนนะ แรงมาก โดนมาครึ่งหลอดอะ skill หนึ่งอะ จริง อันนี้ก็เหมือนก็น่าจะจบได้นะ แต่ก็ไม่จบ <laughs> เทลกลับอีก กลับเฉยเลย
ให้ทีได้เลย
คลิปมันก็มา2ทางนะ จบก็จบได้นะ เขาตาย4ตัว ผิดเล่นมากไปหน่อย อันนี้ผมก็จะบอกแล้ว เดี๋ยวถ้าแพ้มาก็งอแงอีกนี่
ได้เลย
คือมันแพ้มางอแงอีก เทลมันดันวาร์ปกลับบ้านนะ ตัวตีบ้านก็ไม่มี และยีน่าก็ ไม่ยอมกลับเหมือนกันนะ ตายอีก ตอนนี้เขาได้ก๊อตด้วย และ โอ้โดนอีชาขัง และงงไอ้เฟอร์บี้อีชามันไปอยู่อะไรข้างบนมัน บั๊กอะไรก็ไม่รู้เกม แต่เขาได้ดาร์กได้ป่าวะ จำไม่ได้เลย อันนี้ผมอัดไว้น่าจะเป็นอาทิตย์ละคลิปนี้ ตั้งแต่ให้เล่นฟรีตั้งแต่นู่นน่ะอาทิตย์ที่แล้วอ่ะวันที่4อ่ะ เพิ่งจะได้มาลงนะ เอาเลยดู คลิปเมกะคลิปนะโอ้โหตูตาตอมแตมใส่นวมด้วยน่ารักเลย มันเหมือนมันได้ให้เข้ากับธีมแบบว่า ธีมสงกรานต์แล้วปะไม่เล่นน้ำอะไรเงี้ยใส่นวม อ้าวล็อกซี่จับวืด ตายหรือเปล่า แล้วเทลดูเทลนะเทลมันไปทำอะไรข้างบนอะเทล เอาดาร์กกันเทลไปทำอะไร แครี่ยืนมึนอีกไปไหนวะเนี่ย
心配しないで。
ฝั่งเขาไม่ได้เอาดาร์กนะเรา เป็นสายได้
取り戻せるわ。次シーズンで最も期待されている新番組は
ทีหน้าอ้าวเรียบร้อย งงกับเขานะเขาจะดักยังไงของเขาเขาจะดักแต่เขาก็ไม่ใส่ skill ใส่เรานะ เรียบร้อยเลย ข้ามตาย5เพื่อคิวเราคนเดียวอะ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคริสซี่ป่านะก็แรงดิ แต่ลงแรงแนะนำอย่าไปหาเล่นเลย เล่นจับคู่สนุกสนุกดีละ เทลก็ MVP ไปนะ ก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันดูครับไว้เจอกันครับ